โอเคครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูคลิปฝึก muscle up ของผมนะครับ กับบาร์ข้างเดียวนะครับ ก็เป็นท่าฝึกที่ผมใช้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อทุกส่วนเลยนะครับ บอกเลยว่าท่า muscle up แบบที่ผมฝึกอยู่นี่ใช้พัฒนากล้ามเนื้อหลายส่วนมาก อันนี้ก็จะเป็นเซตแรกนะครับ ผมทำได้ประมาณ เก้า ครั้งนะครับผม จริงๆแล้วเป้าหมายการฝึกท่านี้ของผมนะครับ ก็คือ สิบ ครั้ง สาม เซตนะครับ แต่ว่ามันเหลือ เก้า ครั้งนะครับในเซตแรก ก็เดี๋ยวไปรอดูครับเซตที่สองจะเหลือเท่าไหร่นะครับ มือใหม่นะครับ ถ้าอยากจะฝึกท่านี้นะครับ ผมแนะนำให้ฝึกพื้นฐานก่อนเลยนะครับ เรามีคลิปพื้นฐานให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปพื้นฐานให้นะครับผม จบไปแล้วนะครับ เก้า ครั้งกับเซตที่หนึ่ง โอเค ก็มาเริ่มเซตที่สองเลยนะครับ เซตที่สองนี่ก็หันมุมมองที่แตกต่างนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นนะครับว่าผมฝึกจริงนะครับ ที่ถ่ายมาให้ดูเนี่ย แต่บางทีอาจจะถ่ายมาให้แค่เซตเดียวนะครับ
One, two, three. Bass up to the top. I like the beat, get ready to rock. The bass up to the top. I like the beat, get ready to rock. The bass up to the top. I like the beat, get ready
ก็เซตที่สองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เพลินๆไม่รู้กี่ครั้งนะครับ ผมก็ไม่ได้นับนะครับ ก็ฝึกจนแบบเราไม่ไหวนะ ดูสภาพหน้านะไม่ไหวจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นเซตที่สามนะครับ ได้พักมาเยอะแล้วนะครับ พอจะมีแรงฝึกเซตที่สามแล้ว เซตที่สามนี่ผมจำไม่ผิดประมาณหกครั้งนะครับ แล้วผมก็ dip บาร์เดี่ยวซ้ำไปอีกประมาณสิบห้าครั้งนะครับ ดูสภาพหน้าเซตที่สามนี่ก็จะหมดแรงแล้วนะครับผมก็คือถ้าฝึกกับบาร์ต่ำมันจะหนักกว่าฝึกกับบาร์สูงหน่อยนะครับ เพราะมันใช้แรงเหวี่ยงไม่ได้นะครับ เราก็ฝึกใช้เทคนิคการล็อกข้ออะไรแบบนี้ช่วยนะครับ เหลี่ยม front lever นะครับ มันก็จะทำให้เราดึง muscle up ได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ขาผมจะใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะครับทำให้ท่าฝึกมันหนักมากขึ้นนะครับ แต่มันก็เป็นผลดีนะครับ โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เผื่อมีประโยชน์นะครับผม